สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูนะคะว่า ข้าวต้มใบมะพร้าวเนี่ยที่ได้นำเสนอไปแล้วนะคะจากคลิปวิดีโอก่อนว่ามันมีการเก็บรักษาแบบไหน เนื่องจากว่า วัตถุดิบ ที่ใช้ในการห่อข้าวต้ม ของทาง คนเขมรนะคะ คนไทยเชื้อสายเขมรทางสุรินทร์เนี่ย จะใช้มะพร้าวขูดใส่ลงไป จึงทำให้ข้าวต้มใบมะพร้าวเนี่ยจะมีการบูดได้เร็วนะคะ วันนี้โบก็เลยจะพามา ดูว่าเขาจะใช้การถนอม อาหารหรือทำให้ข้าวต้มใบมะพร้าวเนี่ยอยู่ได้นานและสามารถที่จะส่งไปให้ลูกหลานที่อยู่กรุงเทพมหานครหรือจังหวัดอื่นๆที่ไม่ได้อยู่บ้านตัวเองได้มีโอกาสรับประทานข้าวต้มนี้ ข้าวต้มนี้จะมีความสำคัญนะคะกับ ประเพณีที่สำคัญของ เชื้อสายเขมรนะคะ จะใช้ในการเซ่นไหว้ตามพิธีกรรมต่างๆ จึง จะ คนที่ไปอยู่ต่างถิ่นจึงจะชอบมากนะคะ จะคิดถึงบ้านทันที อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบอย่างที่บอกว่าแน่นอนนะคะ มันจะมีมะพร้าว มันจึงทำให้ ข้าวต้มบูดเร็ว แล้วก็อันนี้จะเป็นไส้เนื้อหมูนะคะ ก็ไปย้อนดูคลิปได้นะคะ การถนอมโดยทำอะไรคะ ก็คือข้าวต้มเนี่ยก็จะเอาไป ถ้าผ่านไปหนึ่งวันเขาจะเริ่มบูดนะคะ ก็จะต้อง ไปย่างให้สุกนะคะ โดยใช้ เตาที่ใช้ถ่านอ่อนๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆย่างไปนะคะ บอกเลยนะคะว่าโอ้โห ถ้าท่านลองกินท่านจะติดใจเลยนะคะ เพราะว่ามันอร่อยมาก เวลาที่มันย่างไปแล้วมัน จะมีความ เคี้ยวไปเนี่ยมันได้รสชาติแบบไม่ไหม้นิดหนึ่งอ่ะ มันจะอร่อยมาก อยากให้ท่านลองนะคะ ถ้าท่านมาในตัวเมืองสุรินทร์หรือตลาดกรีน มอกรีนเนี่ยจะมีจำหน่ายให้เห็นนะคะ อยากให้ท่านลองซื้อนะคะ ก็จะตกอยู่อันละสิบบาทเท่านั้นนะคะ อันนี้โบก็ย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เชื่อไหมคะ พอย่างเสร็จเนี่ยคนกิน เสร็จคนมาขอกินเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานพี่นะคะ ตอนย่างนี่ยังไม่มีคนช่วยกินเลยนะคะ ก็หวังว่าการแชร์การถนอมอาหารข้าวต้มใบมะพร้าวที่เป็นเอกลักษณ์ของ คนเชื้อสายเขมรนะคะ ท่านคงจะชอบนะคะ ช่วยกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ท่านจะได้ชมกับคลิปดีๆต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ